สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่สองชิ้นอันที่เพื่อนเราทำอันนี้เพื่อนเราทำนะคะกับอันนี้เราทำนะคะเป็นปังเดโซโถแบบซื้อมาใหม่ๆเลยนะ แล้วก็ แบบนี้นะ
นะ ก็พี่โน้ตบอกว่าหาคนแถวนั้นนะ
เพิ่งซื้อมาใหม่ๆสดๆวันนี้อ่ะ
บอกไม่มีคนติดไว้หลังก็หรือไม่มีไม่ต้องหา
แล้ว เขาตัดสินใจเอามาเพ้นท์ดีกว่านะ
ที่บอกไม่มีก็หา ไม่ได้
ก็เลยเพ้นท์กันนะคะ
แล้วมันติดไปซื้อของหาเลยเตรียมเรื่องให้พี่ตุ๊กไปแล้วให้พี่ตุ๊กเอาขึ้นแล้ว
ใช้สีน้ำ paint โอ๊ย ขอเล่นก่อน
นี่เอาอะไร
ยังไม่ได้เล่นกัน
กินอะไร
ไปนู่นไปวันนี้อยากไปวันนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูชิ้นแรกกันก่อนนะคะเป็นของเพื่อนเรากันดีกว่า
ทุกคนบอกให้วางโทรศัพท์รับโทรศัพท์ก็รู้เรื่อง
มันเป็นบานหน้าตลกนะคะแต่เขาเอามาเป็น
ไปพรุ่งนี้ก็รู้ โทรถามพี่นุชพี่นุชก็ไม่ได้รับเรื่องบอกรับเรื่องแล้วก็ไม่รู้เรื่อง
สโลนิดนึงนะคะ แต่มันก็สโล
พอกันเลยไม่ได้ว่าไง
เฉยๆแต่ว่าเป็นสี
ถามแล้วสองคนเลย
ที่มันสูงแล้วแต่ห้องนี้เราขาย
รับ โทรศัพท์ก็ไม่รู้เรื่อง
โอ้มันสีมันจะติดอยู่นิดๆ
ขยันก็ไม่รู้เรื่อง บอกจะรู้เรื่องกันไหมเนี่ย นี่ต้องแจกตังค์ให้เรื่องแน่
แต่ของเรารับรองว่าไม่ติดบุญ
อ้าว
สีนะ
มันรู้เรื่องก็คือ
ทำไมไม่มีหน้ากากให้หรอ
มันไม่ใช่หน้ากากเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้ของเพื่อนเรานะคะเพื่อนเราซื้อมา40 บาท เพื่อนเราอ่ะเพื่อนที่คนของเราอ่ะมันเอามาขาย เพื่อนเราก็เลยซื้อมานะคะ
เออมันร้องเพลงอย่างนั้นดิ
ซื้อมา 40
ถ้าเอาหน้ากากสีฟ้าก็รู้เรื่อง
แต่เราไม่ได้ขายในนี้นะคะ
ซื้อข้างนอกก็ไม่ร้านไม่ขาย
แล้วก็ เป็นปังสดอันนี้เราทำเอง ด้านหลังมันเป็นรอยไหม้ๆนะคะเป็นขนมปังแต่ทำให้มันเหมือนจริง
อะไร
มันสโลว์มาก ถ้าเกิดอันนี้มันไม่เปื้อนอะไร
มันจะไปที่ไหน
นี่เลย
เดี๋ยวมาโกจี้
ฮะ แล้วไม่เก็บมาให้กินอ่ะ
ทำไม เอาอะไร
อันนี้เป็นสีเหลืองสีส้ม
ไม่ถือมา ไม่กินเลย ช็อกโกแลตนะ
สีแดง
ตกใจ
สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียว นะคะ
เนี่ย
ด้านหลังมันเป็นสีน้ำตาล
ไม่ค่อยนั่นนะ พอรับเรื่องมาพูดใส่ตัวเองแล้วไม่ค่อยรู้เรื่อง
ขออภัยค่ะ
กินสิ
นุชบอกว่า เนี่ยไอ้บอกพูดไม่รู้เรื่อง
สโลนะ
ไอ้ส้มบอกเออไปว่าเขาทำไมเขา60
สโลมาก
กว่าแล้ว ลิ้นเลยเดินทั้งสองคนเลย
ตกสิบกว่าเหรอ
60 กว่า60
สโลมาก
ใช่ไหม
ดูดิ
ถามว่าเราเป็นเด็กไม่นั่น อยาก
สโลมาก
ไอ้
ทำอย่าง
ไม่ดีฟ้าไม่ฝนไม่ ที่มันเขียน แต่เวลา
เดี๋ยวเราจะขายในวันศุกร์นะคะ ไม่ได้ขาย ขายที่โรงเรียนนะคะ ที่โรงเรียนเรามีตลาดนัดตามอะไรก็เอาอะไรมาขายก็ได้แต่ห้ามเกิน 20 นะคะ
ไม่อยู่บ้านไม่อยากมึงไม่อยู่บ้าน
เดี๋ยวเราจะขายที่เราขาย 20 บาทเท่านั้น
กู มึงบอกกูดิว่ามึงจะให้มึงของกูจะได้บอกกูอยู่บ้านไม่บอกมึง
นะคะ
เนี่ย
นะคะ
ทั้งหมดนี้อะไร ไม่ได้ แต่เราก็จะบอกว่าคนที่เราสนิทมากๆอ่ะ
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
แต่ไอคน
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ตรงนี้ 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 และอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สนิทมากก็ให้เขียนคุยมาทั้งหมดทุกคนเรา